สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ Safe Zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตาหวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ แล้วก็วันนี้ก็อยากจะทำหัวข้อนะคะ มีปิ๊งแวบมาให้ทำหัวข้อนี้คือว่า ชีวิตที่ไม่มีคำว่าทางตันของคุณ นะคะ เหมือนกับจักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ รวมถึงตัวของคุณเองอะค่ะ จิตวิญญาณภายในตัวของคุณเองอะ อยากจะสื่อสารบอกกับคุณว่า มันไม่มีคำว่าทางตันหรอกนะ ถ้าคุณเลือกที่จะสู้แล้วไปต่อนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าชีวิตที่ไม่มีคำว่าทางตันของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ มาเริ่มเมาท์มอยสะไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะตาขอเช็คพลังงานก่อน แต่ไม่ได้ใช้ไพ่สำหรับนี้ เอ๊ะ อุ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรแบบๆเศรษฐี เอ๊ะ โอเค มาเช็คพลังงานกันจ้า อุ้ย เห็นไหม คุ้มครองปกป้อง เข้าหากัน อุ้ย ทำไมตาถึงนึก ออกเดท ทำไมตาถึงนึกหรือว่าตีความได้อันนี้ล่ะ ขายของออนไลน์ เดี๋ยวตาบอกนะคะ ก่อสร้าง ผิดหวังคืออะไร เป็นอิสระ เอาชีวิตรอด โอ้ ใต้สำรับคือความหวังค่ะ ตาตีสารอันนี้ได้ว่า คุณน่ะ มีการเข้าหากัน หมายความว่าหลอมรวมจิตวิญญาณกับร่างกายหรือจิตใต้สำนึกจิตสำนึกหรืออะไรเงี้ยค่ะ ตอนแรกอ่ะมันอาจจะยังดูแบบรกรุงรังหรือไม่ได้เข้าที่เข้าทางหรือไม่ได้จัดระเบียบมันมากนักอ่ะ มันหมายความว่าภายในของคุณนะคะ ไม่ได้ถูกจัดระเบียบมากนักก็ได้ แต่ตอนนี้ตามองเห็นว่าคุณมีการเข้าใจเข้าถึงรวมถึงมีการก่อสร้างอะความรู้สึกก่อสร้างความเชื่อที่คุณอาจจะไม่เคยเป็นคนที่ปล่อยมันไปเองนั่นแหละ เช่นความผิดหวังจากบางคน ความผิดหวังซ้ำๆจากคนที่คุณรักอะนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นจากใคร คุณเคยติดกับดักนี้มาก่อน ติดกับความรู้สึกที่ไปไหนไม่ได้ ปล่อยไม่ได้ ความรู้สึกที่ผิดหวังอะก่อนหน้านี้เลยอะค่ะ บางอย่างกับบางคนหรือบางสถานการณ์ด้วย แต่ตอนนี้ตามองเห็นเลยว่าคำว่าคุ้มครองปกป้องของตา ตาได้รับสารว่าเป็นสิ่งที่จักรวาลอะจิตวิญญาณของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ เบื้องบนของคุณ ครูบาอาจารย์ของคุณอยากจะบอกว่า ท่านคุ้มครองปกป้องคุณนะ ท่านพยายามผลักดันคุณนะ แต่คุณอาจจะไม่เคยย้อนมองหรือมองเห็นนะคะ มันเลยกลายเป็นว่าแต่ก่อนคุณอาจจะบาดเจ็บสาหัสหรือรู้สึกติดกับดักกับความรู้สึกบางอย่างแล้วไปไม่ได้เลยอะจมอยู่กับมันนานเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ณเวลานี้ คุณเป็นอิสระกับมันแล้วนะ ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือว่า ถ้าแต่ก่อนผิดหวังกับติดคุกกับ <laughs> เนี่ย ติดคุกอะ ผิดหวังก็คือจมจ่อมติดกับดักบางอย่างที่เกี่ยวกับความรักอะ ตอนเนี้ยคุณก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วอะ เป็นคนที่มีอิสระ กล้าที่จะไปออกเดทละ กล้าที่จะแบบเปิดรับการหาคู่ออนไลน์ก็ได้นะคะ สำหรับบางคนอาจจะแบบอยู่ในช่วงของการเออหาคู่ออนไลน์อาจจะเจอสแกมเมอร์บ้าง แต่อย่าไปคิดอะค่ะว่าการที่เราเจอสแกมเมอร์แล้วมันจะเป็นอย่างนั้นทุกคนอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็แค่สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้แล้วก็กระโดดข้ามความรู้สึกเนี้ยไป อย่าไปแบบเหมารวมว่าทุกคนจะเป็นสแกมเมอร์อะไรประมาณนี้อะนะคะ คุณเป็นอิสระ คุณกล้าคิด กล้าที่จะเปลี่ยนตัวเอง แล้วก็เพื่อเพื่อเอาชีวิตรอดนั่นแหละ ใดๆก็คือใดๆก็คือใครฆ่าคุณไม่ตายนะคะ เอาชีวิตรอดได้เสมอ รวมถึงชีวิตฉันมีความหวังเสมอ ถึงแม้ว่าจะติดกับคิดซ้ำคิดวนในเรื่องที่รู้สึกผิดหวังมาก่อน แต่มันก็มาแบบแวบๆนะ ก่อร่างสร้างใจ ก่อร่างสร้างจิตให้เป็นอิสระ แล้วก็เอาชีวิตรอดจากบางสิ่งได้แล้ว นั่นเองจ้า เลิศค่ะ มันก็แค่เคยปะ เออ คำว่าแค่เคยมันก็คืออดีตใช่ไหมทุกคน อดีตก็คืออดีต ก็ปล่อยให้มันจบไป นั่นเองจ้า อืม แล้วเรามาดูซิ ทำไมชีวิตของคุณนะคะ ถึงมีคำว่า ทำไมชีวิตของคุณ ถึงไม่มีคำว่าทางตันค่ะ คลิปนี้น่าจะลงวันจันทร์ ก็คือ สีเหลืองไปเลยจ้ะ ลงวันจันทร์ดีกว่า หยิบมานี่ไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย โอ้โห สับตั้งนาน King of Pentacles โอ้โห ไม่แรง โอเค จิบชายามบ่าย คุณชิบะค่ะ ไพ่สำหรับนี้คือชิบะนะคะ ชิบะทาโร่ค่ะ นอนน่ารัก ต้องเรียกว่าพี่ไพ่สิ ดูสิ King of Pentacles รวย <laughs> คำนี้ คำนี้แหละ จะคำไหนอีกล่ะ ชีวิตที่มั่งคั่ง ชีวิตที่เป็นเศรษฐี ชีวิตที่รวยของคุณ ไม่เคยมีคำว่าทางตัน อาจจะเคยมีคำว่าทางตันเรื่องการเงินมาบ้าง เคยมีความรู้สึกอยากได้ อยากมีมาก่อน แต่ตอนเนี้ย ฉันมีความสุขกับชีวิตตอนนี้มากๆเลย เพราะชีวิตฉันน่ะ ใช้เงินยังไงเงินก็ไม่หมดจากบัญชีอ่ะ มีเข้ามาตลอดเลย มีคนช่วยเหลือตลอดเลย หรือฉันหาได้มากกว่าเดิม จากการที่ฉันโดนโกงไป ได้แบบมากๆเลย จนไม่รู้จะนับยังไงไหว นับมือ นับด้วยมือข้างเดียวไม่หมด เอ้ย นับด้วยมือแค่สองมือไม่หมดอ่ะ โอ้ ชีวิตของคุณนะ ที่ไม่มีคำว่าทางตันนะจ๊ะ เนี่ย <laughs> หนึ่งไม้เท้าใหญ่มาก การเริ่มต้น อืม ราชาถือไม้เท้า ทำไมไพ่หยิบยากจุง โอ้ โอเค เข้าใจแล้วทำไมไพ่หยิบยาก คุณดูนี่นะ ทั้งหนึ่งเหรียญใช่ไหมคะ แล้วมีพระอาทิตย์อีก เบิ้ลไปอีก ตอนแรกนึกว่าไพ่ The Sun ยังไม่ได้อ่านข้างล่าง หนึ่งเหรียญ The Sun จ้ะ บวกกันไปบวกบวก พัสพัดนะคะ ชีวิตที่พัสพัด ชีวิตที่จะมีแต่เรื่องบวกบวก ไม่ใช่หัวร้อนพร้อมบวก ที่จะมี แบบแบบ ที่จะมีแต่เรื่องดีๆจ้า สามถ้วย ชีวิตที่มีเพื่อนที่ดี ที่พาไปสู่จุดที่ดี โอเค ห้าใบแรก ตารู้สึกว่า คุณมักจะเริ่มต้นใหม่ กับตัวเองได้เสมอ ในเรื่องที่คุณจะต้องเรียนรู้ เช่น ผิดหวังเรื่องอะไรไม่สำคัญ อยู่ที่ว่า คุณได้บทเรียน กับเรื่องนั้นว่ายังไง อยู่ที่ว่า คุณเป็นคนใหม่จากทุกครั้งที่คุณเคยล้มเหลวหรือเปล่า หรือ อืม ตามองเห็นเลยว่า คุณเป็นตุ๊กตาล้มลุกอะ ล้มลุกไม่คุกคานนะคะ เพราะไม่ว่าจะโดนอะไรมาชนเนี่ย นี่เปรียบเทียบง่ายๆนะ จานร่อนจานร่อน มีแผลด้วยใช่ไหม นี่เห็นไหม นี่ก็แผล ไม่ว่า คุณจะโดนอะไรชน มีบาดแผลสักเท่าไหร่ คุณจะเปลี่ยนแปลงมันได้เสมอ จะเก่งมากขึ้นจากเรื่องที่ผิดพลาด จะแกร่งมากขึ้นจากเรื่องที่ผิดหวังไงเล่า มันถึงไม่เคยมีทางตัน เพราะคุณเรียนรู้ตลอดไงเล่า นั่นเองนะคะ สุดยอดเลยอ่ะ แล้วคุณจะได้หนึ่งเหรียญไปครอง ไม่ว่าจะเป็นโอกาสที่ดี เรื่องของโชคลาภก้อนเบ้อเร่อเลย อยู่บนหัวเนี่ย มาพร้อมกับเดอะซันสว่างไสว ปังไม่ไหวจ้า ข่าวดี หนึ่งเหลือง หนึ่งเหลืองคืออะไร ลิ้นน้องตาเปรี้ย เปรี้ย เปรี้ยไปหมด หนึ่งเหรียญ แล้วก็ สามถ้วย ความมาบันดาลข่าวดีเพื่อนที่ดี ที่จะพาคุณไปไม่มีคำว่าทางตันแน่นอน เพราะไม่ว่าไปที่ไหนก็รอด นี่คือ นี่คือ นี่คือพลังงานของคุณเลยค่ะ อุ้ย อะไรอ่ะ แรงมากอ่ะ ไฟดับอ่ะ ของเขาแรงนะคะ โอ้ย ตกใจหมด สองถ้วย ไฟดับกันเลยทีเดียว เห็นไหม อิสระ ขอ ขออนุญาตขำขาน้องชิบะ โอ้โห Queen of Pentacles รวย รวยจนแบบคำว่ารวยของตา ก็พอใจในสิ่งที่คุณมีนั่นแหละ หรือมีมากอ่ะ คนที่มีมากอ่ะ กินอิ่มกินเต็มนอนหลับ อุดมสมบูรณ์ โอ้โห ทำไมไพ่คู่ไพ่คี่ขึ้นมาเยอะจังเลย อุ้ย ราชาถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญ ราชาถือไม้เท้า ราชินีถือไม้เท้า สลับไพ่นะคะ อืม เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว อืม เข้าใจแล้วค่ะ ทำไมคุณถึงไม่เคยมีทางตันเลย เพราะคุณเปรียบเสมือนคนที่เป็นนกฟีนิกซ์เนาะ ทางด้านจิตวิญญาณก็จะเรียกนกฟีนิกซ์ เกิดใหม่ได้จากเถ้าธุลี หมายความว่า สวมบทอะ คุณคือตัวเอกในหนังหรือในการแสดงของคุณ คุณรู้ว่าถ้าคุณจะประสบความสำเร็จแบบไหน คุณจะต้องแสดงเป็นคนนั้นก่อน อืม นี่คือสิ่งที่ตารู้สึกเลยอะ คือง่ายๆก็คือว่า รับบทไหนได้แบบนั้น ปรารถนาสิ่งใดคิดสิ่งนั้น จะเข้ากับใครไปศึกษาเขาก่อน ว่าเขาชอบอะไร คนเราจะชอบพูดเรื่องที่ตัวเองมีความสุข ชอบพูดเรื่องที่ตัวเองชอบ เข้ากับคนอื่นได้ในบริบทที่ต้องไปเรียนรู้ก่อนนะ ว่าคนนี้เป็นยังไง ว่าคนนั้นเป็นยังไง เก่ง อืม เก่งในแบบที่เป็นคุณด้วยนะคะ รวมถึง ถ้าคุณรอเรื่องคู่นะ คู่ของคุณนี่คือมีสองแบบ คู่แห่งภารกิจ คู่แห่งคนที่เจ็บมาเยอะ เจ็บมาเยอะกับคนอื่นในโลกใบเนี้ย คู่แห่งคนที่ศีลเสมอกันอะ ถ้ารอเรื่องคู่ คู่รัก เป็นโสดมาตลอดเลยค่ะคุณตา อ่า คำว่าเป็นโสดมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นกี่ปีอะ ทุกคนตาบอกเลยนะว่า มันต้องมีบางเรื่องแหละ สมมุติถ้าคุณเป็นโสด โดยที่คุณไม่ทุกข์อ่ะ อันนั้นน่ะไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณเป็นโสด แล้วคุณรู้สึกว่าไม่ได้อยากเป็นโสดอยากมีคู่อ่ะ แสดงว่าพลังงานของคุณมีบางอย่างที่บล็อก ไม่ให้คู่ของคุณเข้ามาหา หรือคุณอาจจะไม่ต้องการคู่ก็ได้ คุณแค่เป็นคนที่แสดงในบทของตัวเองในหลายแบบเป็น อยู่บ้านเป็นแบบนี้นะคะ อยู่ที่ทำงานเป็นอีกแบบนึง ไปกับเพื่อนเป็นอีกแบบนึง ก็ได้ คุณได้ค้นพบอิสรภาพด้วยใจตัวเองว่า เมื่อไหร่ที่มีความทุกข์เข้ามา ความไม่โอเคเข้ามาในแบบไหน คุณสามารถที่จะเปลี่ยนมันเป็นอย่างอื่นได้ไวมาก อืม อย่างที่ตาบอกคือว่า เริ่มต้นใหม่นะ บอกตัวเองเสมอ ไม่เป็นไรนะ เริ่มต้นใหม่นะ เธอเก่งอยู่แล้ว เธอชนะมันได้อยู่แล้ว เธอเป็นคนมีความสามารถ เธอเป็นคนที่สามารถที่จะทำงานที่เป็นฟรีแลนซ์เป็นงานที่ไม่ต้องจุกจิกอยู่กับหัวหน้าที่แบบ perfectionist หรือเป็นรองใครอะ ตาบอกเลยนะคะว่า ถ้าสมมุติว่าชีวิตต่อไปเนี้ย คุณยังให้คนอื่นมาอุดตันอยู่อะ สำหรับบางคนที่เป็นพลังงานที่หลงเข้ามานะ ยังให้คนอื่นมาอุดตันคุณอยู่เหมือนเป็นเส้นเลือดขอดอะ แสดงว่าคุณยังเชื่อมั่นในศักยภาพตัวเองไม่พอ คุณยังไม่เชื่อว่าตัวของคุณปลดแอกตัวเองได้นะคะ คุณเป็นได้มากกว่านั้น มากกว่าคนที่คนอื่นบอกให้คุณเป็น หรือมากกว่าคนที่คุณนั่นแหละบอกให้ตัวเองเป็น เพราะฉะนั้นเอาใหม่ไปใหม่ อืม ถ้ามีบางคนหลงเข้ามาแล้วแบบ อะไรเนี่ย อย่างเงี้ยทุกคน ไม่มีทางตันเพราะคุณกุยทางได้เสมอ คุณจะไม่ให้เส้นเลือดมันขอดอยู่ที่ขา หรืออยู่ที่จุดไหนอีกแล้ว ให้มันไหลโฟเหมือนการเงินความมั่งคั่ง การที่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การได้ การที่จะได้หนึ่งเหรียญของคุณโชคลาภนั่นเองจ้า มีเรื่องอะไรอีกคะอืม เยอะชาริออตอุ้ย เดทอืม คนที่ตายแล้วเกิดใหม่ได้ซ้ำๆที่ตาพูดเมื่อกี้ใช่ไหม นกฟีนิกซ์ ทรานฟอร์ม กำลังจะเกิด อืม รู้สึกว่าพลังงานของคุณนะคะ เป็นคนที่ หนึ่งก็คือว่า เอาชนะ เนี่ย กำลังจะมีบางคน ที่จะกรุยทาง ผ่านทุกด่าน ผ่านทุกสิ่ง ไป เกิดใหม่ที่ต่างประเทศ หรือบางพลังงาน จะ เข้าใจคำว่าทางตัน ว่ามันเกิดขึ้นจากความคิดของเรา ไม่ได้เกิดขึ้นจากสิ่งที่ เราเจอโดยบังเอิญ มันเกิดจากความเชื่อ มันเกิดจากความคิดของคุณ พอคุณเข้าใจได้ว่า อ๋อ ตัวเรานี่เอง ที่เป็นคนที่ไม่ยอมไปต่อในบางเรื่อง คุณจะจบ เกิดใหม่กลายเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ เอาชนะใจตัวเองได้ หนึ่งดาบ จี เอ็ม เพชรกับหนึ่งดาบนะคะ ได้รับการช่วยเหลือเสมอๆ จากสิ่งที่มองไม่เห็น เพื่อนของคุณ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล หรือจิตวิญญาณของคุณนั่นเอง ให้เจอเรื่องที่ คาดไม่ถึงนั่นเองจ้า แล้วก็รู้สึกว่าการเอาชนะหรือความมั่นใจบางอย่างที่ คุณรู้สึกว่าไม่เคยมั่นใจในตัวเอง เพราะถูกคนอื่นด้อยค่าเสมอเลยอะค่ะ ตาจะบอกว่า ปล่อยมันไปค่ะ อืม ใต้สำรับคือแปดเหรียญ บางคนจะหาอาชีพบางอย่างเจอ บางคนจะ ได้ทำในสิ่งที่รักบางอย่าง หรือแบบ ทำคลิปเล่นๆดู อ่านหนังสือเล่นๆสรุปดู หรือบางคนนะคะจะ ได้รับการช่วยเหลือให้มีกินมีใช้แล้วออกมาตรงหนึ่งเหรียญด้วยนะ เออ ออกมาตรงหนึ่งเหรียญด้วยนะ ช่วยเหลือเรื่องการเงิน ช่วยเหลือเรื่องของการเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นลูกรักนี่เอง ทุกคนนี่แหละลูกรักที่มาดูเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็สรุปสุดท้ายก็คือว่า ไม่มีคำว่าทางตัน ในชีวิตของคุณอีกต่อไป เพราะคุณจะทะลุทุกเส้นเลือดขอด และ พุ่งทะยานไปจุดที่มักจะเริ่มต้นใหม่หรือแสดงเป็นใครได้เสมอ ปลอมตัวเป็นคนนั้นเก่งกาจ ในความสามารถของตัวเอง บางทีอาจจะไม่เคยรู้เลยว่า อ๋อ เออว่ะ จริงๆว่ะ ฉันปรับจูน เปลี่ยนแปลง ปรับเปลี่ยน เข้ากับบางอย่างได้ดี ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นคนแบบนี้ เวลาที่ฉันอยู่ที่บ้านเนาะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่รู้สึกว่าเคยล้มเหลวในบางเรื่องมาก่อน เคยขัดสนในบางเรื่องมาก่อน หรือเคยบอกว่าเป็นเพราะอย่างนู้นอย่างนี้ถึงก้าวข้ามมันไม่ได้ มันจบแล้วค่ะ แล้วไพ่สำหรับนี้อยากบอกว่าอะไรคะ Watch for the sign ค่ะ ฟังสัญญาณรอบตัวของคุณผีเสื้ออีกละ มีสัญญาณอยู่รอบตัวคุณเสมอ เวลาที่รู้สึกแย่ก็คือมองสัญญาณนะคะ ให้อภัยได้เวลาไปต่อแล้ว การให้อภัยไม่ว่าจะตัวเองคนอื่น คุณให้อภัยได้เสมอ เพราะไม่อยากลากเขาไปหรอกทุกคน มันเหนื่อย มันหนัก มันแบก ปล่อยเขา ปล่อยให้เขาไปดีนะคะ Releasing ปล่อยให้มันจบลง มีสิ่งที่ดีกว่ากำลังมาหาคุณนะคะ เห็นไหม Cleansing อืม The Law of Attraction ค่ะ กฎแรงดึงดูด กฎแรงดึงดูดใช้ให้เป็นใช้ให้ได้ ต้องคิดซ้ำคิดวนให้ถูกจุดนะคะ ล่าสุด อ่า น้องตาไปลงพอดแคสต์แล้วนะคะ คิดซ้ำคิดวนยังไงให้ถูกจุดนะคะทุกคน แสงแห่งวันใหม่ หรือโลกใหม่บางอย่าง กำลังจะสดใสมากขึ้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่ก็พระอาทิตย์ นี่ก็พระอาทิตย์ ไม่มีเรื่องบังเอิญที่คุณได้มาเจอเดอะซันหนึ่งเหรียญนั่นเองจ้า แล้วเส้นทางต่อไปล่ะ จะเป็นยังไงต่อคะ ไม่มีทางตัน สำหรับคนที่ไม่ยอมแพ้นั่นเองค่ะ ว้าว คุณถูกรายล้อมไปด้วยความรัก ให้รักนำทางหรือให้หัวใจนำทางนั่นเอง กำลังจะมีปาฏิหาริย์บางอย่าง ถูตะเกียงสิจ๊ะ เหมือนอลาดินใช่ไหมคะ ที่อ่าคุณรอนดาเบิร์นเปรียบเทียบกับตะเกียงใช่ไหมว่า เวลาที่เราอะปรารถนาสิ่งใดให้เราไปโฟกัส หรือให้เราทำเหมือนแบบวางใจก็คือว่าเราสั่งของอะค่ะ สั่งเหมือนแบบถูตะเกียงแล้วก็อธิษฐานขอพร แล้วก็วางใจเหมือนกันนะคะ ปาฏิหาริย์บางอย่างกำลังเกิดขึ้นกับคุณจ้า คิดนอกกรอบบางอย่างคิดนอกกรอบไพ่บอกนะคะ ขยายขอบเขตของคุณออกไปอีก จงอนุญาตให้ตัวเองมีความสุข จงปล่อยสิ่งที่ควรปล่อยอีกละ ปล่อยอีกละ นั่นก็รีลีส ว้าว แล้วคุณจะโฟมากๆ ทุกอย่างกำลังหลั่งไหลมาจ้า เลิศ เลิศมาก อยู่ใน flow in the flow ทุกๆอย่างเป็นไปได้เสมอนะคะทุกคน นี่คือเส้นทางที่ไม่มีทางตันของคุณอย่างแน่นอน เราจบด้วยไพ่พันตาจ้า โอเคค่ะ เห็นไหมที่ตาบอกว่าหน้ากากเราต้องแสดงเป็นหลายๆตัวละคร ภาคภูมิใจ พันธนาการ ฉีกมัน สมาธิ ฝันดีจ้า คุณจะมีชีวิตที่โอเคไปเรื่อยๆ อาจจะต้องใช้ความเหนื่อยหน่ายใจกับการสวมหน้ากากเจอกับคนหลายๆคนก็ได้ค่ะ แต่มันไม่ได้หมายความว่าเรารู้สึกไม่ดีกับเขา แค่แบบไม่ได้เผยตัวเองเพื่อแบบป้องกันไม่ให้หัวใจเราเจ็บปวดจากบางคนเท่านั้นเองค่ะ คุณเป็นคนที่ควรที่จะภาคภูมิใจในตัวเองมากๆ รวมถึงกำลังจะออกจากข้อผูกมัดที่มันเหนี่ยวรั้งคุณนะคะ หรือพันธนาการตัวของคุณอยู่ บางคนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสมาธินะคะ นั่งสมาธิเป็นกำหนดลมหายใจเวลาที่คุณนั่งสมาธิอะค่ะ คนที่ฝึกปฏิบัติอะ จิตของคุณจะเริ่มละเอียดละ แล้ว Higher Self ของคุณนะคะ จะส่งบททดสอบหรือเรื่องที่แบบให้คุณรู้สึกควบคุมตัวเองไม่ได้อะมาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นปล่อยมันไป ไม่ต้องคิดย้ำคิดวนในเรื่องที่ไม่ต้องการ แต่จงหลับฝันดีดั่งใจนึก หรือสิ่งต่างๆที่คุณนึกถึงอยู่อะค่ะ มันเป็นไปได้อย่างแน่นอนนะคะ ตาเป็นกำลังใจให้คนที่มาดูแรนดอมหรือรับพลังงานนี้ว่าชีวิตที่ไม่มีคำว่าทางตันของคุณคือชีวิตแบบนี้แหละค่ะ ที่จะไม่ได้อยู่ใต้กรอบของใคร จะใช้ชีวิตด้วยความเป็นตัวเอง จะตื่นมาทุกๆเช้าด้วยการขอบคุณแล้วก็รู้สึกมีความสุขกับอาชีพของตัวเอง ปล่อยบางสิ่งที่ไม่ใช่ตัวของคุณ ปล่อยบางสิ่งที่เป็นความรู้สึกที่มันควรจะจบ มันควรจะปล่อยไปได้สักทีหนึ่ง แล้วคุณจะเจอกับชีวิตที่สดใส ชีวิตที่จะมีแต่คำว่า miracle หลั่งไหลเข้ามาหาคุณเหมือนสายน้ำนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวก และการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ